ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่เอก
ก็ริมแม่น้ำชาวครับ
แม่น้ำชาลส์อยู่ ใกล้ๆเมืองบอสตันแม่น้ำชาลส์นี่ก็ run through บอสตันเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าในบอสตันเนี่ยมันจะหาที่จอดรถยาก นี่เราก็คือมาจอดเมืองใกล้เคียง
เดี๋ยวพอเข้าสปริงมันจะสวยนะครับแถวนี้เห็นต้นไม้เนี่ยมันจะแบบเขียวสวยหญ้าจะขึ้น
ใช่
คนจะเยอะมากขี่จักรยานมาวิ่งกันอะไรเงี้ย
ตอนแรกชวนกันมาถ่ายที่นี่คือเพราะว่าเคยมาปกติเราเคยมาขี่จักรยาน
เรามาขี่จักรยานกันมาก่อน
เรามาขี่จักรยานแถวนี้แล้ววิวมันสวยมากพอวันนี้มาถึงโอ้โหต้นไม้โกรน วันนี้อากาศประมาณ50องศา 40-50 องศาแล้วเราก็นั่งตากแดดเลย แต่หนาว
สั่นแล้ว
โคตรเย็น เพราะว่าลมแรง
ลมตอนนี้ลม
นะฮะโอเค เหตุผลที่เราพากันออกมาวันนี้เนี่ยก็เพราะว่า เมื่อเช้าเช็ค ยอด subscriber ของช่องเราตอนนี้มี47 subscriber ซึ่ง
เอ๊ะ เย้
ขอบคุณมากสำหรับคนที่กด เนื่องจากว่า เรา
ไม่ได้คิด ไม่เคยคิด
ไม่คิด
แต่เราคิดว่าจะมีแต่เพื่อนๆใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เข้าใจว่า47คนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนสักครึ่งนึงหรือไม่ถึงใช่ไหมเพราะว่าก็มีแต่ก๊วนกอล์ฟของพี่เอก
กวนกล่อง
แล้วก็ ของมิมเนี่ยมิมไม่ได้บอกใครเลยมิมมีถามความเห็นของพี่สาวแล้วก็เพื่อน2คนแค่นั้นเองแต่มิมไม่คิดว่าเขากด subscribe แล้วมิมก็ไม่คิดว่าเขาตามเพราะว่ามันไม่ใช่หัวข้อที่เขาสนใจ อะไรประมาณนั้น แต่ทีนี้ก็คือขอบคุณอะคือรู้สึกขอบคุณมากที่รู้สึก ดีใจแบบภูมิใจปลื้มใจมานั่งลุ้นกันนะวันหนึ่งได้1 subscriber ก็แบบเฮ้ยมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าคนที่แบบว่าเป็นคนแปลกหน้ากันจริงๆแต่ว่ามีความสนใจแล้วแบบว่าที่จะกด เข้าใจใช่ว่ามันทำให้รู้สึกดีใจอ่ะขอบคุณ ทีนี้ ก็เลยอยากจะอธิบายนิดนึงว่าช่องนี้มันเกิดขึ้นมายังไงนะก่อนอื่นเลยทำไมถึงชื่อ AmeriCat
เพราะว่า จริงเพราะว่าเราไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรใช่ไหม
ถูกเพราะเราไม่รู้จะตั้งว่าอะไร
แล้ว
เราก็เลยบอกว่าเราอยู่อเมริกานะแล้วเราก็ชอบแมว
เราก็มีแมว
แล้วเราก็มีแมว เพราะฉะนั้นก็คือ AmeriCat ไม่ต้องไปคิดมากมันไม่ได้แปลว่าช่องนี้จะถ่ายแมวไม่ใช่
ช่องแมว
อาจจะมีบ้าง
อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างตอนนี้แมวเริ่มจะเก่งเริ่ม
อือฮะ
ไม่กลัวกล้องแล้ว
อือฮะ
อีกหน่อยอาจจะมี
มีบ้างมีบ้าง
วิดีโอแมวไปให้ดูว่า
โอเค แล้วก็ จะว่าท่องเที่ยวไม่เราไม่ใช่ช่องท่องเที่ยว คือมีคำว่าอเมริกาไม่ได้แปลว่าเราจะไปถ่ายทุกสิ่ง
ท่องอเมริกา
ท่องอเมริกาแล้วก็ไม่ใช่
อยากทำนะอยาก มันอยากไปเที่ยวเหมือนกันแต่ว่า
ถ้ามีโอกาส
โอกาส
โอเคแต่ประเด็นก็คือไม่ช่องนี้จะไม่ใช่แบบหลักไม่ได้เน้นท่องเที่ยวมีบ้างเมื่อมีโอกาสจะไม่ใช่ท่องเที่ยวทีนี้
ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้น
ก็อย่างที่สังเกตเราอัพวิดีโอมา ประมาณ 15 วิดีโอได้แล้วเนี่ยมั่ว ก็คือมั่วไปหมด ก็เพราะว่า เราสองคนเนี่ย ความชอบไม่ตรงกัน แล้วเราก็ไม่อยากจะแยกช่อง เราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นแยก playlist แทน นะก็คือจะมี 3 playlist playlist ที่ 1 ก็จะเป็นในส่วนของ
กอล์ฟ
กอล์ฟเป็นหลักแต่จริงๆก็จะไม่ใช่เฉพาะกอล์ฟนะก็จะเป็นแต่ว่าเป็นแบบว่า sports and activities
อ่า จะมีอย่างอื่นใช่ใช่ประมาณ
จะมีอย่างอื่น แต่ playlist เนี้ยพี่เอกเป็นคนรับผิดชอบ มันคือความชอบของพี่เอกละเป็นแบบ ไม่รู้สิเหมือนแบบกีฬาหรือว่ากิจกรรมอะไรที่แบบว่าคนที่นี่เขาแบบใช้ค่าเวลากันอันนี้จะเป็นพี่เอก
ครับ นะ อืม
แล้วก็ playlist ของมิมเนี่ยก็คงจะเกี่ยวกับภาษาเพราะนั่นคือสิ่งที่มิมชอบ ก็คือเราสองคนไม่ได้แบบว่า fluent ใน English นะ แต่ว่า เนื่องจากว่าพี่เอกมาอเมริกาอายุเท่าไหร่
30 ประมาณ 30
30 แล้วก็มิมมาอายุ28แล้วก็เราก็ไม่ใช่เด็กอินเตอร์อะไรกันมา เราก็เรียนภาษา กันมาเหมือนคนไทยปกติทั่วๆไปเลย เพราะฉะนั้นคือโดยส่วนตัวเนี่ยมิมยังพยายามอยู่ยังพยายามที่จะแบบ อยากจะเก่งให้ได้มากไปกว่านี้อะไรเงี้ยคือทุกวันนี้คือใช้ชีวิตได้ อยู่ได้เอาตัวรอดได้แต่ว่าไม่ได้แค่อยากบอกเฉยๆไม่ได้ fluent อะไร แต่ว่าความสนใจในภาษาอังกฤษที่มีเนี่ย คืออยากจะแชร์ เพราะว่าอายุเยอะละ ยังบอกพี่เอกว่าไอ้ที่ทำ YouTube เนี่ยอยากแชร์ภาษาอังกฤษเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่า ใกล้ตายแล้วอะไม่อยากเอาสิ่งที่อุตส่าห์แบบขวนขวายเรียนรู้มาลงไปกับตัวเอง
อืม
คือถ้าตอนที่มีชีวิตอยู่ถ้าแชร์ได้ก็อยากจะแชร์ เพราะว่า มิมคิดว่ามิมรู้นะว่าทำไมคนไทยถึง struggle ในการใช้ภาษาอังกฤษ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่อธิบายกันง่ายๆ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอา ไปทำในคลิปที่เป็นในส่วนของภาษานะ แล้วก็ playlist ที่3
ทั่วไป
ก็คืออันที่มันไม่เข้าหัวข้อไหนสักหัวข้อก็จะไปอยู่ playlist 3นะเพราะฉะนั้นคือถ้าคนที่กด subscribe เพื่อที่จะดูกอล์ฟก็ ดู playlist พี่เอกไปนะ เวลาที่มิมอัปโหลดอะไรก็ ignore it ไม่เป็นไร ไม่ว่ากันอะไรอย่างเงี้ย โอเค ตอนนี้หน้าชาหมดแล้ว <laughs> มือก็แข็งแล้ว นั่งเกร็งมาสักพักแล้ว ก็วันนี้ก็ ลาไปเท่านี้ก่อนละกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ